สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้องเทน Channel นะครับวันนี้น้องเทนจะเล่าเรื่องราวของนาโนนะครับนาโนกับตอน
เมื่อจู่ๆหญิงสาวคนธรรมดาได้ไปเจอกับแม่มดและเผลอเข้าไปในโรงเรียนสอนแม่มดโดยบังเอิญทำให้เธอได้รู้จักกับราชินี
กฎ ตอนกฎของ ครูเอ
และได้เข้าเรียนเป็นนักเรียนของแม่มดเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อไปเชิญไปรับชมกันเลยครับกับ
แล้วก็ ตอน
The Worst
รับเด็กใหม่
เพียงแม่มดน้อยสู้ตาย
หรือว่า ตอนรับน้อง
เด็กสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามิลเดดในขณะที่กำลังมองไปนอกหน้าต่างที่อพาร์ตเมนต์มิลเดดก็เห็นว่าที่ภูเขามันมีปราสาทตั้งอยู่เธอจึงวาดรูปของปราสาทนั้นพร้อมกับทำอาหารไปด้วย
หรือว่า ตอนเดี๋ยวคิดก่อนนะ ตอนยูริกำเนิด เรื่องราวนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกับตอนยูริกำเนิดเลย
แต่ทันใดนั้นมิลเดดก็เห็นเงาบางอย่างบินผ่านมาพอหันไปดูก็เห็นว่ามีคนกำลังขี่ไม้กวาดลอยอยู่
ยูริกำเนิดก็คือยูริถูกกำเนิดโดยการกินเลือดของนาโนเข้าไป
ทำให้มิลเดดยืนชอบแล้วปล่อยอาหารที่ทำมาตกลงบนพื้นทันใดนั้นแม่ของมิลเดดก็เข้ามาหาเพราะได้ยินเสียงดัง
แต่กำเนิดนี้ มันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะเจอ
แม่ถามว่าเป็นอะไรไหม
ต้องไปเลยกับช่องนี้เลยหรือว่าช่องใหญ่บัว
แต่พอมิลเดดหันกลับไปมองที่หน้าต่าง คนที่ขี่ไม้กวาดก็หายตัวไปซะแล้ว
นะครับ
มิลเดดจึงบอกแม่ไปว่าไม่มีอะไร
เดี๋ยวต้องไป
แล้วเธอก็กลับไปเก็บอาหารที่ตกอยู่บนพื้น
ต่อกับช่องใหญ่บัวนะ
แต่ว่าพอแม่ออกไปจากห้องแล้วคนขี่ไม้กวาดก็ปรากฏตัวมาอีกครั้งทันใดนั้นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็พุ่งเข้ามาหาแล้วชนกับระเบียงจนตกเข้ามาในห้องของมิลเดดเด็กคนนั้นบอกว่าขอโทษทีพอดีเธอทำแว่นหาย
อันต่อไป ครูเอกฎ ประเพณี เกี่ยว กับ กฎที่ คน ที่นักเรียนต้องทำตามแต่คุณครูไม่ทำตาม
เลยทำให้มองทางไม่ค่อยชัดมิลเดดจึงถามเด็กคนนั้นว่าเธอขี่ไม้กวาดได้แสดงว่าเธอเป็นแม่มดอย่างนั้นเหรอ
คุณครูผิดกฎได้ มันไม่ใช่นะ
เด็กคนนั้นก็บอกว่าอาจจะใช่ ถ้าหากว่าเธอไปทันสอบเข้าโรงเรียนแม่มด
ใช่
แล้วเธอก็ชี้ไปที่ปราสาทที่ตั้งอยู่บนภูเขา
ใช่ ข้อต่อไปเลย
ซึ่งพอมิลเดดได้ยินแบบนั้นเธอก็ตกใจ
ก็คือตอนที่
เพราะไม่คิดว่าแม่มดจะมีอยู่จริง
จุนโกะ
จากนั้นทั้งคู่ก็พากันลงไปหาแว่นตาที่เด็กคนนั้นได้ทำตกไว้
กำเนิด หรือว่าตอนจุนเกิดกำเนิดมันมีตอนที่เขาให้คุยด้วยกัน
แล้วหมาตัวหนึ่งก็เดินเข้ามาหาทั้งคู่ซึ่งมันได้คาบแว่นของเด็กคนนั้นมาให้แต่ว่าตอนนี้แว่นมันก็พังไปซะแล้ว
ก็คือ คุยคำ จุนโกะ ว่า
ทันใดนั้นป้าเจ้าของหมาก็ตามเข้ามา
การรังแก
ถามมิลเดดว่ากำลังทำอะไรอยู่
อะไรพวกนี้
มิลเดดจึงบอกว่าเธอกำลังช่วยเด็กคนนี้หาแว่น
มันไม่มีทางหายไป
แต่ป้าเจ้าของหมาก็ถามว่าใคร
ถ้ามีทางหายไปก็จะไป
เพราะตอนนี้ป้าเห็นมีแค่มิลเดดคนเดียวมิลเดดก็เลยเปลี่ยนไปบอกว่าเธอกำลังหาแว่นของแม่
ได้ มันก็เป็นเรื่องจริง แต่
แล้วรีบเอาหมาคืนให้ป้าไป จากนั้นมิลเดดก็ถามแม่มดว่าทำไมคนอื่นถึงมองไม่เห็นเธอเด็กแม่มดก็บอกว่ามันเป็นเพราะไม้กวาดที่มีคาถาคุ้มกันทำให้คนที่ไม่มีเวทมนต์จะมองไม่เห็น
มิตรภาพก็เหมือนแบบนั้นเลย มิตรภาพก็คือแบบนี้
แต่มิลเดดบอกว่าเธอก็ไม่มีเวทมนต์เหมือนกัน
งั้น
ไม่รู้ว่าทำไม
แบบนั้นไม่มี